ดิฉันอาจารย์แพทนะคะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ การงานการเงินความรักของคนแต่ละราศีจะเป็นอย่างไรค่ะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทพซุสขึ้นมานะคะ สื่อพลังถึงความเป็นผู้นำนะคะ ความเชื่อมั่นบ่งบอกได้ว่าเกณฑ์การงานของคุณในเดือนนี้จะต้องเข้าไปรับผิดชอบ งานสำคัญสำคัญที่ผู้ใหญ่มอบหมายเข้ามาให้นะคะ แต่ระวังค่ะระวังจะเกิดอุปสรรคนะคะ ปัญหาในการทำงานจากบริวารที่คุณไปควบคุมดูแลนั่นแหละนะคะ โครงการที่ริเริ่มทำในเดือนนี้นะคะ มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ คุณอาจต้องเผชิญกับความขัดแย้งนะคะ แต่โชคยังดีนะคะ ที่ผู้ใหญ่ยังเป็นกำลังสำคัญให้กับคุณอยู่นะคะ ในส่วนของการเงินนะคะ มีเรื่องที่หมดเปลืองไปกับงานเลี้ยง งานสังสรรค์นะคะ หรือภาษีสังคมต่างๆ เช่นงานแต่งงานวันเกิดหรือว่างานศพนะคะ แล้วก็คุณมีเกณฑ์ซื้อของกำนันฝากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย อันนี้ถือว่าเป็นภาษีสังคมอย่างหนึ่งนะคะ แต่ก็โชคยังดีนะคะ เพราะว่ารายรับของคุณเนี่ยก็ยังมีเข้ามาให้ใช้จ่ายอยู่เรื่อยๆนะคะ ในส่วนของความรักนะคะ เขาบอกว่าคนมีคู่เนี่ยนะคะ จะได้รับข่าวคราวจากคนที่เคยผูกพันใกล้ชิดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะทำให้หวนคิดถึงความรู้สึกเก่าๆกันอีกนะคะ ในส่วนของคนโสดนะคะ ผู้ใหญ่จะเป็นตัวกลางคอยแนะนำคนที่น่าสนใจให้กับคุณไงล่ะคะค่ะแล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ